ใครที่กินตำกล้วยเนี่ยคำแรกไปเนี่ย ถ้าหากว่าไม่จามเขาบอกว่าคนนั้นเป็นกระสือนะก็ลองดูนะครับเหมือนจะจามเลยครับ แต่ไม่จามนะ เป็นปอบหรือเปล่าเนี่ย แท่งยาวๆนะครับทดลองเบคอนพริกสดนะครับ อืมอร่อย อืม จุงกาเรามาบุกเรื่องเรื่องเนียนนะครับ ก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน วันนี้นะครับ เราก็มีอาหารแบบ เด็ดนะครับเรียกว่าตำกล้วยนะครับนะเดี๋ยววันนี้ เราจะพาพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ไปกินของแซ่บของนัวนะครับนะ ตำกล้วยแซ่บๆเลยครับวันนี้นะครับนะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนนะครับ จัดไปตามมาครับทุกคนก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับนะ ก็อันนี้นะครับเป็นตำกล้วยนะครับตำกล้วยนะครับ แบบแซ่บๆโอ้ยนัวๆเลยครับทุกคน เนี่ยโอ้ เออ น่ากินมากจะไงครั้งอะไรเงยนะ ชงอยชงอย หอมมากนะครับหอมมาก เออ จุงก้าแมวบองโอนเรื่องเรือนเนี่ยนะครับ ก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกทุกท่านนะครับนะวันนี้ก็มาพบหรือว่ามาพ้อกับผมประแดงเพลินนะครับ ช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับ ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับนะเพราะว่าตอนที่ข้างล่างเราก็ทักทายพ่อแม่พี่น้องทุกคนไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับนะโอเคนะครับนะวันนี้ก็มากับบรรยากาศเดิมๆนะครับ บรรยากาศแบบ ชิลๆลมพัดชิลๆอากาศเย็นสบายสดชื่นโอ้โห มันทำให้เรารู้สึกว่า เรา สดชื่นระรื่นปอดนะ <laughs> เพราะอากาศมันเย็นอากาศมันดีนะครับนะมันก็ทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะครับนะโอเคนะครับ ก็ทักทายนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกๆท่านนะครับ เป็นยังไงนะสำบายดีอยู่บอ มีเลขเด็ดเลขดังก็บอกบอกด้วยแล้วกันนะ <laughs> เผื่อจะได้รวยกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกๆท่านนะครับนะโอเคนะครับนะก็ ก่อนที่เราจะกินนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงทุกวันนะครับ แล้วก็ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับประแดงเพลินนะครับ ช่อง PO เซราะกราวนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับนะวันนี้นะครับนะ นี่ อย่างที่บอกพ่อแม่พี่น้องไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะครับนะต้มแซ่บกระดูกอ่อนใส่เห็ดนะครับโอ้ยเป็นแต่แซ่บนะครับแล้วก็ใส่พริกเผาให้ด้วยโอ้ลูกโดดแซ่บๆจวดๆเลยนะครับนะ เออแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ตำกล้วยนะครับตำกล้วยเปิดเขาบอกว่า ใครที่กินตำกล้วยเนี่ยคำแรกไปเนี่ย ถ้าหากว่าไม่จามเขาบอกว่าคนนั้นเป็นกระสือนะก็ลองดูนะครับว่าผมกินไปคำแรกเนี่ย ผมจะจามหรือเปล่านะครับถ้าผมไม่จามแสดงว่าผมเนี่ย เป็นปอบเป็นกระสือนะครับ <laughs> โบราณเขาว่าไว้อย่างนั้นนะครับ เราก็ไม่รู้นะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นฟุตลองนะครับ เป็นฟุตลองแฮมพริกสดนะครับ เป็นฟุตลองแฮมพริกสดนะครับ เส้นยาวๆเลยนะครับเนี่ยพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ยาวเป็นฟุตเลยนะครับนะพาทุกคนมากินของแปลกด้วยนะครับ วันนี้นะครับนะ เออโอ้ยแซ่บๆนะครับนะ กินกับ อันนี้นะครับ กินกับตำกล้วยเนี่ยแซ่บมากนะครับนะผักเคียงเราก็มีผักกาดขาวนะครับนะผักกาดขาวบวบงูนะครับ ดอกหอมนะครับ โอ้แล้วก็มีผักชีด้วย โอ้เยอะแยะเลยนะครับผักวันนี้มาเป็นสวนเลยนะครับนะ มาโอเคทุกคนนะครับจวดๆเลยแล้วกันนะครับ ขอคำแรกนะครับ แล้วก็มีขนมจีนด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะขนมจีนนิดนึงนะ ตำกล้วย ใครไม่เคยกินลองดูนะครับแซ่บหลาย มันจะจามเลยครับ แต่ไม่จามนะครับ เป็นปอบหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อืมอร่อยมากครับ ตำกล้วย โอเค ผมรอดแล้ว ผมจามแล้วนะครับ ไม่เป็นไม่เป็นปอบไม่เป็นกระสือแล้ว แซ่บมากทุกคนอร่อยมากนะครับตำกล้วยเนี่ยโอ้ ต้มแซ่บกระดูกอ่อน อืม เขาเรียกว่าบวบงูนะครับอันนี้ อร่อยแซ่บๆนะอาหารแบบบ้านๆ เวลากินเราก็คิดถึงบ้านเรานะครับ สุดยอด ลองดูแท่งยาวๆนะครับ ฟุตลองเบคอนพริกสดนะครับ อืมอร่อย อืม อร่อยมากครับทุกคน มาเด้อกินข้าวกับผม พ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับ ยังไม่ได้ทานข้าวนะครับ ตักข้าวมาทานพร้อมผมเลยนะครับ กินกับดอกหอมนะ จริงๆแล้วดอกหอมเนี่ยบางทีก็เอามาผัดนะ อืม กินกับตำกล้วยก็อร่อยนะครับ อืม เขาใส่ปลาร้าเป็นตอนเลยนะครับ อือ อร่อยมากครับทุกคน อุ้ย ตำกล้วยก็อร่อย พุดดองก็แซ่บ ก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนเด้อครับ เข้ามาเบิ้งเข้ามาชมแล้วก็ กดกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยเด้อครับ ลูกหลานคนอีสานบ้านเฮาเด้อครับ อืม แซ่บหลาย แซ่บมากครับ ตำกล้วย แซ่บหลาย อืม แซ่บมาก โอ้แซ่บหลาย แซ่บมากอร่อยสุดยอดครับ บวบงูเนี่ยหายากนะครับ กำลังอ่อนๆเลยอร่อยนะครับ อ่อนๆกรอบๆเลยนะครับ ใครไม่เคยเห็นก็ต้องเห็นนะครับ กินตำกล้วยกับ ทดลอง แซ่บอย่าบอกใครทีเดียวเชียวละ อร่อยมาก สุดยอด ผักเต็มๆ ไส้กรอกยาวๆ ต้มแซ่บเผ็ดๆนะโห ตำกล้วย สะเดวแห้วนะครับโอ้โหสุดยอด ดื่มน้ำหน่อยครับ อร่อยมากนะครับทุกคนนะวันนี้พาทุกคนมากินแซ่บๆจวดๆแปลกๆนะ <laughs> อร่อยมากก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมประแดงเพลินด้วยนะครับนะขอกำลังใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยนะครับช่วงนี้รู้สึกว่ายอดวิวก็หายคนติดตามก็ไม่เพิ่มนะครับนะก็ขอกำลังใจนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ นะวันนี้ อิ่มแล้วก็คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับก็ ลาพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านไปพร้อมกับบรรยากาศสวยๆยามค่ำคืนนะครับของกรุงเทพมหานครเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกๆท่านนะครับจุงกา สวัสดีครับพบกันใน อี พี หน้าครับบ๊ายบายครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ว้าว